สวัสดีครับเจเล่ครับวันนี้เจมาที่ Doctor Story กันนะครับวันนี้มาตรวจสุขภาพโดยรวมกันนะครับแล้วก็มา drip วิตามินสูตร Men's Health นะครับ
ก่อนที่เราจะ drip วิตามินนะครับ เราก็จะทำการตรวจก่อนเบื้องต้นว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดวิตามินหรือแร่ธาตุตัวไหนนะครับ ซึ่งเครื่องมือที่จะใช้ในวันนี้ก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า Oligo Scan นะครับ โดยที่ว่าเครื่องมือตัวนี้จะเป็นการตรวจคัดกรองเนาะว่าเรามีวิตามินหรือแร่ธาตุหรือโลหะหนักตัวไหนที่มันไม่สมดุลนะครับ โดยที่การตรวจเนี่ยเราจะทำการตรวจไปที่ฝ่ามือนะครับ สี่จุด เดี๋ยวขอมือซ้ายเนาะ
องศา
อ่ะ ก็สี่จุดนะครับ ไม่เจ็บไม่ปวด สำหรับของคนไข้เนาะ
ครับ
วิตามินเนี่ยแร่ธาตุเนี่ยค่อนข้างสมดุลดีเลย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับแร่ธาตุต่างๆ ค่อนข้างโอเคเลย อาจจะขาดแค่แมกนีเซียม ฟอสฟอรัสเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าขาดจนเป็นโรคนะครับ เราแค่เติมไปนิดนึงเนาะก็จะมีสมดุลของแร่ธาตุที่ดีขึ้น ส่วนโลหะหนักถือว่าค่อนข้างน้อยเลย แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมีการดีท็อกซ์หรือมีการดูแลตัวเองเลือกกินพอสมควร
ใช่ครับ
นะฮะวิตามินค่อนข้างใช้ได้เลย ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวเลยคือสวย จะมีวิตามิน บี หก ที่อาจจะดูพร่องไปเล็กน้อย ถ้าเติมเนี่ยก็คือจะได้เรื่องของระบบประสาทการเผาผลาญที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เนาะก็เดี๋ยวหมอก็จะคอยปรับสูตรให้ตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรคะ
เจเล่ครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้พยาบาลจะมาให้สูตรวิตามิน Men's Health นะคะ
ครับ
ใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เริ่มเลยนะคะ
ครับ
กลัวเข็มไหมคะ
ไม่ไม่กลัวครับ
โอเค ถ้าคุณผู้ชายมีอาการปวดแสบเส้นกดกิ่งเรียกได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคครับ
เรียบร้อย แล้วค่ะ
ครับ
เป็นไงเอ่ย เจ็บไหมครับผม
อ๋อไม่เจ็บเลยครับ
อ่าก็สำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตร Men's Health นะครับก็จะช่วยเรื่องสมดุลฮอร์โมน การไหลเวียนของเลือด แล้วก็เติมแร่ธาตุวิตามินส่วนที่ร่างกายเราเนี่ยน่าจะพร่องหรือได้รับไม่พอในแต่ละวันเนาะสำหรับสูตรนี้ทำไปเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเออมันจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพเนาะแล้วก็กำลังกายที่ดีขึ้น
อ๋อครับ
ส่วนผลข้างเคียงจริงๆ พวกเนี้ยเป็นวิตามินที่เอ่อร่างกายเรามีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราเอาไปเสริมให้ร่างกายเฉยๆเพราะฉะนั้นไม่อันตรายอะไรไม่ได้แพ้ไม่ได้กลัวว่าจะทำให้เป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะก็สามารถให้ได้เรื่อยๆ ตัวนี้สามารถมาทำได้อาทิตย์ละครั้งเลย ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไปแล้วผลลัพธ์มันดี มันมีกำลังวังชามากขึ้นอย่างเงี้ยครับสามารถทำได้ให้ซ้ำได้ทุกอาทิตย์เลยเนาะ
ครับอันนี้เรากลับไปต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
จริงๆก็แค่พักผ่อนเหมือนตามธรรมดาเลยฮะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนิดนึงช่วงแรกอ่าแค่นั้นเลยที่เหลือสบายครับผมทำอะไรได้ตามปกติเลย
ได้ครับ ครับ ออกกำลังกายอะครับ
ได้เลยครับผม
ได้เลย
ดีด้วย
ครับโอเคครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจทำ IV Drip สูตร Men's Health นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้ได้เลย
ครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อระหว่างทำนะครับคุณหมอก็แนะนำดีมากๆเลยนะครับแล้วก็พยาบาลมือเบามากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มทำไปสิบห้านาทีแล้วแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยนะครับ แนะนำเพื่อนๆได้นะครับที่ Doctor Story นะครับ ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับกับการดริปวิตามินสูตร Men's Health นะครับสูตรเฉพาะบุคคลนะครับคุณหมอทำดีมากแล้วก็เมื่อคืนก็รู้สึกแบบนอนน้อยมากๆแล้วก็ตอนนี้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจติดต่อตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับที่นี่บริการดีมากๆเลยนะครับคุณหมอเป็นกันเองพยาบาลมือเบามากครับ
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ